ตอบกลับนะครับในคลิปของชายบันไดนะครับว่ามีตัวของ Fortuner ไหม Fortuner มี 2 ตัวนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมตัวแรกนะครับจะเป็นตัวของปี 2004 ถึง 2014 นะครับผม โอเคครับแกะมาแล้วนะครับนี่คือตัว 2004 ถึง 2014 นะครับหนาไหมครับโอ้โหยาวมากครับนี่ดูแขนผม โอ้เกินแขนนี่นะครับคุ้มมากครับแล้วตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นสแตนเลสเกรด A นะครับแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับผม นี่เดี๋ยวลองเทียบกับตัวนี้ดู นี่นะครับแม่เหล็กดูดไม่ติดครับสนิมไม่ขึ้นแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกัน มาแล้วครับตัวต่อไปนะครับปี 2015 ถึง 2020 นะครับเป็นไงครับสวยไหมครับ ตัวนี้นะครับจะเข้ากับตัวโครงรถพอดีครับนี่มีตัดขอบตรงนี้ด้วยนะครับโอเคครับซึ่งในร้านเราจะมีอีกเยอะเลยนะครับนี่อย่างตัวอย่างที่เรามาโชว์นะครับออโต้3หรือว่า D-Max นะครับตัว 2020 ใครอยากดูตัวไหนลองสอบถามมาได้ครับเรามีเกือบทุกตัวนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูกันนะครับวันนี้ผมต้องไปนะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ร้านไว้ตรงนี้เลยนะครับเข้าไปดูกันได้นะครับมีทั้งกรอบป้ายทะเบียนชายบันไดและอื่นๆอีกนะครับเข้าไปเลือกกันได้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย